ลงมาปฏิบัติธรรมรอบนี้ครั้งที่16มาวัดนี้ตั้งแต่ปี62ไม่เคยได้มา7วันเลยสักครั้งเพราะติดงานมาได้แค่3วัน3วันแหละแล้วคุณไปต่อที่บ้าน ถ้าฟังวันนี้รู้เรื่องคุณโปร่งไปเยอะครับ ถ้าคุณไม่ติดสมาธินะคุณโปร่งเยอะแยะเลย ดังนั้น การทำสมาธิก็คืออยู่กับ สภาวะ ทั้งมีสภาวะทั้งนิ่งและไม่นิ่งทั้งสงบไม่สงบแล้วคุณก็ ฝึกภายในให้คุณนิ่งเพื่อตั้งรับภายนอกแล้วก็จะได้ตัดทิ้งจะได้รู้หนอเช็คกุศลอกุศล คุณทำ 3-4 ตัวครับคุณก็อิริบทย่อยยืนเดินนั่ง ยืน มือเท้าความคิดอิบทย่อยมือเท้าความคิดจิตอยู่กับมือจิตอยู่กับเท้าถ้าคุณเดินจงกรมแล้ว คุณจะเพ่งตรงจุดไหนของร่างกายเป็น เคล็ดลับของการเพ่งก็คือส่วนไหนที่ร่างกายเคลื่อนไหวมากที่สุดจิตคุณอยู่ที่นั่น นี่คืออีบทย่อย คุณไม่ต้องดูเยอะ คุณไม่ต้องดูลมหายใจ นะครับ คุณทิ้งลมหายใจเหลือแต่ความรู้สึกขั้นที่สองของยืนหนอ นะครับ คุณสบายเลยคุณทำงานทั้งทางโลกทางธรรมได้ อาตมาเล่าเรื่องให้ฟังเล่า 3-4 หนแล้ว มีพยาบาลคนหนึ่งอ่ะ เขาเข้าเวรดึกออกเช้าออกกะเช้า พอระหว่างที่ดูแล้วเขา ดูเขาก็นั่งมาที่โต๊ะทำงานเขา เขาจะออกเวรแล้วเนี่ยนะครับเขาก็นั่งสมาธิ นะฮะอานาปานสติหายใจเข้าหายใจออก เลี้ยงอารมณ์ไว้รอเวลาเพราะงานเสร็จหมดแล้วอ่ะ เตรียมออกเวร ปรากฏว่าพี่สาวมานะครับพี่สาวมาเยี่ยม แต่มาไม่เจอไง มาตอนเย็นน่ะมาเข้าเวรแล้วมาทำงานแล้ว ก็ไม่เห็นน้องสาว ก็ต่อปรากฏว่าตอนตี 4หรือตี 5เนี่ยปวดเข้าห้องน้ำ ก็ลุกขึ้นมาจะเข้าห้องน้ำก็เห็นน้องสาว แต่งชุดพยาบาลกำลังเปิดประตูออกไป ทำงาน นะ เขาบอกไปทำงานแล้วเหรอพี่สาวก็พูด น้องสาวก็หันมายิ้มแล้วก็เดินออกไป น้องสาวไม่ได้อยู่นะครับน้องสาวอยู่ที่ทำงาน นะครับแต่จิตที่ว่ามัน เขาเรียกพลังงานถ้าคุณเรียนวิทยาศาสตร์คุณเรียนฟิสิกส์มาเนี่ยคุณจะอ๋อทันที นะครับเรื่องมิติโน้นมิตินี้คุณไม่ต้องมูเลยคุณตัดสายมูทิ้งไปได้เลย พระพุทธเจ้าเนี่ย สัพพัญญูจริงๆนะครับเป็น ญาณที่ พระพุทธเจ้าเท่านั้นที่รู้นะครับมีอยู่6อย่างอาตมาเทศไปแล้ว บรรยายไปแล้ว นะครับ คุณจะปฏิปต่อเรื่องได้เลยอาตมาอ่านทั้งเล่มเนี่ยพระไตรปิฎกอ่านเจอบทนั้นเจอบทนี้บางทีเอ้ยบทนี้ไม่เคยอ่าน อาตมาก็ได้จากการอ่านมาให้โยมฟังเนี่ยอาตมาได้เล็กๆน้อยๆมาติปต่อได้ แล้วก็มาสรุปเป็นเรื่องการปฏิบัติ ตอนนี้สรุปก้าวหน้าก็ไม่เพราะได้ฟังฟิสิกส์สรุปเรื่องการปฏิบัติแล้วก็เอาวิทยาศาสตร์มาแทรกได้ ก้าวหน้าขึ้นมาอีกแล้วอาตมานั่งโอ้ ขอบคุณเลย ขอบคุณที่อ่านพระไตรปิฎกมาให้โยมฟังนี่คืออานิสงส์ที่อาตมาได้ ปัญญาเพิ่ม นะครับ7 วันไม่เคยมาสติระลึกรู้ตามสภาวะที่เจอมีหลงบ้าง พยายามเต็มที่รอบเช้าทำเต็มเวลานะครับ7 วันเพราะนานๆติดมาแค่3 วันมารอบนี้ร่างกายอ่อนเพลียเพราะมีรอบเดือนแต่ก็พยายามทำเต็มที่รอบเช้าทำเต็มที่เต็มเวลาสติรู้สึก สติระลึกรู้ตามสภาวะที่เจอมีหลงบ้างเดินจงกรมเกินก้าวบ้างภาวนาหรือการกระทำไม่ตรงตามเดินจงกรมพอรู้สึกตัวก็ตั้งสติรู้หนอ และกำหนดให้ถูกและเป็นปัจจุบันทำจนครบเวลา พอรอบบ่ายร่างกายเริ่มล้า แต่ก็พยายามตั้งสติกำหนดตามสภาวะพอนั่งใกล้จะหมดรู้สึกปวดมากแบบเหงื่อออก แต่ก็ไม่ทิ้งการกำหนดจนไม่ไหวมีขยับบ้างเปลี่ยนท่าได้ไม่เกิน2 วินาทีนาฬิกาก็แจ้งเตือน ตอบคำตอบเมื่อกี้เลยครับเกลี่ยเวทนาได้คุณเท่าที่ทำได้ ถ้าคุณเข้าใจเมื่อกี้เริ่มต้นตั้งแต่สอนคุณเรื่องยืนหนอคาบลมสั้นกลางยาว คุณยืดหยุ่นได้หมด คุณเข้าใจคำนี้คุณไปต่อยอด ไปสู้เวทนาเกลี่ยเวทนาได้เลย นะครับ ไม่มีเสียสัจจะในเรื่องของการปฏิบัติวิปัสสนา เพราะคุณมีการระลึกรู้อยู่ คุณตามดูอยู่คุณไม่มีขาดสัจจะครับ ไม่เหมือนกับนั่งสมาธิสายสมถะ ขยับมั่งถอยมั่งออกจากสมาธิมั่งถือว่าขาดสัจจะ คุณไม่ขาดสัจจะครับคุณสามารถ ดูจิตคุณได้ตลอดเลยครับ ได้ยาวนานแล้วคุณก็ไม่เสียศรัทธาด้วย ถ้าคุณเข้าใจอันนี้อีกคำ นะครับ แต่คุณไม่ต้องไปพูดให้อาจารย์ที่ไหนก็ฟังสายทำไมจังนี้ไปถามต่อไงเอาคำอาตมาไปถามเดี๋ยวดูคุณก็โดนเหวี่ยง แน่นอนครับเพราะอาตมาเคยมาแล้ว ถามผิดสำนักนี่โดนมาแล้ว นะครับ คุณต้องเชื่อมั่นในตัวคุณเองว่าคุณที่ทำมันเนี่ย มันช่วยให้รู้หนอของคุณเป็นกุศลมากขึ้นหรืออกุศลมากขึ้น แต่รู้หนอไปก็กุศลมากขึ้นคุณก็ยังไม่ผ่านนะครับ คุณต้องผ่านอีกตัวคือนิพพิทาความเบื่อหน่าย นะครับ อยู่โดยกิริยา นะครับไม่ใช่อยู่ด้วยมีอารมณ์ร่วม คุณต้องผ่านนิพพิทาตัวนี้ นะโยมผู้ชายฟังคำนี้ให้ดีนะครับ อยู่โดยกิริยา ไม่ได้อยู่ด้วยมีอารมณ์ร่วมทุกเรื่อง เพราะคุณตัดแล้วเนี่ย คุณต้องทิ้งไงคุณฝึกทิ้งแล้วคุณฝึกสายดับแล้ว คุณไม่ได้ฝึกสายเกิด นิพพิทาไม่ใช่เบื่อหน่ายแบบก้าวร้าวโวยวายอันนั้นเบื่อหน่ายในสังสารวัฏ เข้าใจแล้วมันก็มีชีวิตมันก็มีเท่านี้แหละครับ ให้โยมผู้ชายมี 7-8 บ้านแล้วก็ตามในสุขก็เบื่อ ขอเวลาพัก สักหน่อยดีกว่า แล้วโยมผู้ชายจะเข้าใจคำว่าทิ้ง ให้มี 7-8 บ้านไปก่อนเพราะผู้หญิงเขาไม่ทิ้งคุณหรอกคุณต้องทิ้งผู้หญิง ไม่งั้นคุณไม่รอด นะครับ ความผูกพันเป็นเรื่องของผู้หญิง แต่คุณเป็นผู้ชายอย่างคุณไปดูเนี่ย พระพุทธเจ้าเนี่ยลูกเกิดวันแรกไปละ ผู้หญิงนี่ โกรธเลยนะครับ อะไรเพิ่งมีลูกเนี่ยสามีทิ้งมาโยมผู้หญิงทุกคนก็คิด นะครับต้องทิ้งครับ ดังนั้นคุณทิ้งแบบปฏิปนอมให้เขาดูแล ไม่มีคุณเขาก็อยู่ได้เงี้ยคุณก็ช่วยเรื่อง ทุนนิยมวัตถุนิยมอะไรให้เขาไม่มีหนี้มีสินเขาต่อยอดเขาอยู่ได้เงี้ยเขาอยู่ได้ครับ ดังนั้นคุณจะทิ้งเขาแล้วไม่มีอะไรให้เขาเลยเงี้ย เขาก็แค้นคุณเขาก็ ข้ามภพข้ามชาติมาคิดบัญชีกับคุณนะ บอกได้เลยนะครับ บอกได้เลย อาตมาก็โดนเรื่องผู้หญิงนะเพราะข้ามภพข้ามชาติมาทวงหนี้อาตมานะครับบอกแค่นี้นะแค่นี้พอเดี๋ยวหาว่าอวดอุตริ นะครับ เดินจงกรมเดินบ้างหลงบ้างภาวนากระทำไม่ตรงตาม เดินจงกรมพอรู้สึกตัวสติรู้หนอกำหนดไม่ให้ถูกเป็นปัจจุบัน จนครบเวลาพอรอบบ่ายเริ่มล้าพยายามตั้งสติกำหนดตามสภาวะ ตอนนั่งใกล้จะหมดเวลารู้สึกปวดมากแบบเหงื่อตกเหงื่อออกและไม่ทิ้งการกำหนดนะดีแล้ว จากปฏิบัติวัดอัมพวัน16ครั้งแทบจะไม่เหมือนกันเลยสักครั้งถูกต้อง คุณเริ่ม ดูสรรพสิ่งเป็นแล้ว สรรพสิ่งไม่เที่ยงเนี่ยสรรพสิ่งไม่แน่นอนเนี่ยพระพุทธองค์พูดไตเติ้ลการสอนธรรมะต้องพูดความไม่เที่ยงอย่ายึด คุณเริ่มเห็นสรรพสิ่งเนี่ย นะครับ ไม่เหมือนกันสักครั้งเลยเช่นบางครั้งจิตเราสงบทางโลกไม่มีอะไรน่าห่วงการปฏิบัติธรรมจะออกมาดีจิตจะวางตอนปฏิบัติรู้สึกเต็มอิ่มและไม่มีความคิดหรือสิ่งในอดีตรบกวน หรือในบางครั้งตอนปฏิบัติก็จะมี คิดถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาอันนี้ไม่แปลกแต่บางครั้งจิตเรามักปรุงแต่งไปเรื่อยนี่คุณเห็น ในรายละเอียดคุณก็เก็บเนี่ยนี่คือไอ้ตัวเบ็ดเตล็ดที่คุณเก็บส่วนดีมาเก็บส่วนตัดส่วนไม่ดีทิ้ง อย่าไปเล่นกับอารมณ์เพราะคุณต้องทิ้ง ยังไงในที่สุดคุณต้องทิ้งถ้าคุณไม่ทิ้งไม่ได้คุณเข้านิพพานไม่ได้ มันเป็นสูตรเลยนะครับ วันนี้ไม่แปลกมันมาปรุงแต่งไปเรื่อยนิดแนวจิตจินตนาการในสิ่งที่ยังไม่เกิดซึ่งอันนี้น่ากลัว นะครับมันเป็นความคิดชั่วขณะจิตหนึ่งรู้สึกตัวสติ มาต้องตัดออกแล้ว กำหนดรู้หนอเป็นปัจจุบันดังนั้นไอ้ตัวที่มันปรุงแต่งเกินจริงน่ากลัวไงอนาคตเลยอะไรก็ไม่รู้ไม่มีเค้าโครง คุณก็ต้องใช้ปัจจุบันกับเกิดดับรูปนามสามตัวนะครับสู้กับความคิดที่มันอะไรก็ไม่รู้ไม่มีเค้าโครงหาไม่ได้หาไม่เจอ นะครับ คุณต้องปัจจุบันเกิดดับรูปนามอย่างเดียวเลย นะครับ อันนี้หนูสังเกตตัวเห็นตัวเองว่าบางทีจิตเราน่ากลัวกว่าสิ่งไหนเพราะแต่ก่อนหนูมาวัดหากนั่งไม่ครบตามเวลาจะกลัวจะกังวล ว่าเราจะได้บุญใหม่ นะครับแต่ตอนนี้ข้ามความคิดนั้นไปแล้ว ได้ประสบการณ์แล้ว นะครับ เขาเรียกว่าทฤษฎีของฝรั่งเขาเรียกว่ากระบวนการ วิพากษ์วิธี คือความคิดที่หนึ่ง เกิดขึ้นความคิดที่สองเดี๋ยวโยมลุกขึ้นเดินได้แล้วนะตอบคำถามแล้วขอโทษเมื่อกี้ไม่ได้บอก นะโยมผู้ชายเดินออกนี้ได้เลย ความคิดที่หนึ่งเกิดขึ้นและความคิดที่สองมา อาจจะคนละขั้วเลยแต่ความคิดหนึ่งกับความคิดสองมาผสมกัน เกิดความคิดที่สามเอาส่วนดีของทั้งสองความคิดมาเป็นความคิดที่สาม ทฤษฎีนี้เขาเรียกว่ากระบวนการวิพากษ์วิธี นะครับ ในสายรัฐศาสตร์มาเรียนทฤษฎีนี้มาเลย ดังนั้นพวกฝรั่งเนี่ยตั้งแต่ยุคมืดยุคอะไรเขาพัฒนาเรื่องวิพากษ์วิธีมานะครับประเทศไทยไม่ได้ใครพูดนอกปุ๊บ เดี๋ยวยัดข้อหาโดนติดคุก สังคมไทยในนั้นคุณไม่ต้องไปซีเรียสเลยเพราะคนพวกนี้เดี๋ยวก็แก่ตาย และแก่ตายแบบอะไร นึกว่าตัวเองมีประโยชน์กับประเทศชาตินะครับ คือทำประโยชน์มาในช่วงอาชีพนั้นมาแต่พอแก่แล้วไม่วาง กลายเป็นขวาง ทำดีมาตลอดแท้ๆพวกนี้นะครับ แต่ด้วยรักโลภโกรธหลงเข้ามาแทรกจิตแทรกครับ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยบ่อนพนันมีที่ไหนว่าวางแผนได้จนสร้างบ่อนในประเทศนี้ แล้วก็หลอกคนมาเป็นทาส คือมันเป็นอาชญากรรมที่ สุดโต่งแล้วอะนะครับ นี่คือคน นะครับมันสามารถเป็นอะไรได้หมดซึ่งมันสุดโต่งมากนะครับพวก call center พวกอะไรพวกนี้หลอกคนเข้ามาหมด นะครับคนไทยก็หลอกคนไทยด้วยกันนะพวกนี้ ดังนั้นอย่าเชื่อเลยครับสมัครงานคุณดูให้ดีๆเลยค่อยพาคุณไปไหนคุณขึ้นรถเมื่อไหร่คุณไม่ได้ลงรถหรอกครับจนกว่าจะถึงปอยเป็ด คิดให้ดีๆนะครับ ไอ้นี่ไม่มีที่มาที่ไปเลยนะครับ ข้ามความคิดนี้การมีโอกาสปฏิบัติไม่เบียดเบียนใครคือเราได้บุญแล้ว แต่หนูคิดว่าหัวใจหลักของกรรมฐานหลวงพ่อคือต้องมีสติ รู้ทันจิตตนเองค่ะนี่คือสิ่งที่หนูได้จากการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ ทำให้เราตกผลึกเรื่องนี้ขึ้นไม่ทราบว่าท่านเจ้าว่ามีคำแนะนำไหมครับหนูอายุ34โอ้ยังอีกไกลเลย34เนี่ยคุณฝึกอย่างเงี้ยคุณได้แล้วเหลือสายดับคุณไม่ต้องไปเร่ง ตอนนี้คุณมาดูเรื่อง34เรื่องความมั่นคงของ ชีวิต ถ้าคุณไม่มีคู่ไม่มีอะไรคุณก็ง่ายสะสมเงิน ให้เงินมันทำงานคุณยอมเหนื่อยช่วงนี้คุณยอมเหนื่อยให้เงินมันทำงานเล่น หุ้นกองทุนพันธบัตรแล้วแต่ แล้วคุณก็เล่นแบบปันผลนะครับอย่าโลภ อย่าไป option นั้น option นี้ option นี่คือการพนันครับ เหมือนกับคุณซื้อสิทธิ์ แล้วคุณเขาก็ตั้งว่าคุณใช้สิทธิ์เนี่ยตรงนี้แล้วก็แทงว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้นหรือหุ้นตัวนี้จะลง จนถึงระยะนี้ คุณจะได้แบบผลตอบแทนบวก 100% อย่างเงี้ยคุณอย่าโลภนะครับ เพราะหมดตัวมาเยอะแล้วครับ นะครับ หมดตัวตั้งแต่ทำปั่นเนี่ย ตกกันเป็นแถวครับหมดตัวเป็นแถว เพราะมัน เป็นสถานการณ์ที่มันไม่ใช่ เบสิก เป็นสถานการณ์เรื่องอารมณ์ของผู้นำจะออกกฎอะไรมา คุณก็พังรูดพินาศทองเทิง กระเทือนหมดครับ ดังนั้นคุณเล่นเนี่ยปันผลเนี่ยมันมี step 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 ของมัน คือมันไม่หวือหวา นะครับแล้วคุณอยากจะใจร้อนหุ้นเขาเรียก เติบโตกับ พวกไปเรื่อยๆคุณเล่นสองอย่างเนี่ยปันผล สายเติบโตกับสายแบบไปเรื่อยๆ คุณก็มีก็หยอดหยอดหยอด ไอ้ DCA ในเดือนละเท่านี้ไม่ต้องแล้วคุณมีเงินเมื่อไหร่คุณก็หยอด คุณไม่ต้องไป DCA ทุกเดือนแล้วครับเพราะบางเดือนมันชักหน้าไม่ถึงหลัง เนี่ยขอฝากไว้เลยนะอาตมาฟังหมดครับ เศรษฐกิจการเมืองสังคม แล้วก็ความรู้อะไรที่มัน ไปข้างหน้าอาตมาฟังแล้วก็นั่งใช้กรรมฐานเนี่ยแหละ เพราะทุกอย่างมันเป็นสภาวะอาตมาเลยเข้าใจง่าย นะครับต่อให้คุณดัดแปลงยังไงแต่มันมีสภาวะนี่ถ้าไม่มีสภาวะ เดี๋ยวดูได้เลยว่าเดี๋ยวก็เจ๊งเพราะมันไม่ใช่เริ่มจาก ความจริงแท้ คุณดูแค่นี้ในชีวิตนี่คุณดูแค่นี้ถ้ามันเริ่มจากความจริงแท้มันจะมีเขา ซึ่งสามารถที่จะยืดหยุ่นได้นะครับ ตอบยาว 2-3 ฉบับแล้วนะครับปรับ mindset ของพวกคุณ พวกคุณมีความคิดแบบเก่าๆการฝึกแบบเก่าๆมันไม่รอดครับ นะครับ แม้แต่คนสอนคุณคุณไปดูคนสอนที่รอดเปล่า พระอาจารย์ที่สอนคุณนะ ให้ดูตรงนี้ได้เลยครับ แต่ถ้าสอนแนวนี้คุณจะเห็น ความนิ่งความก้าวหน้าของอาจารย์คุณหรือความนิ่งก็คือท่าน พอแล้ว ท่านเตรียมตัวไปแล้ว นะครับ อาตมาไม่ได้จ้วงจาบใครนะ แต่พระมันคำพูดนี้อยู่ในพระไตรปิฎก นะครับพระท่านสอนพระมาไงพระบางองค์ก็ให้ดูเลย นะครับ34ไม่ค่อยบ่อยไม่เป็นไรค่ะคุณ34คุณความมั่นคงเอาสร้างเงินอนาคตไว้เยอะๆเพราะคุณยังแข็งแรง แต่อย่าโลภเพราะโลภปุ๊บคุณจะเอาเงินอนาคตมาทุ่มแล้วก็หมดตัว คุณนึกว่าคุณฉลาดครับ คุณบางทีมันบังตาอาตมาใช้คำว่ามันบังตาตัวโลภมันบังตาสองตัวที่คุณต้องกลัวที่สุดในเรื่องกรรมฐานคือโลภกับโกรธครับ คุณฝึกสองตัวนี้พอครับโลภกับโกรธ ไอ้ตัวหลงนี่มันไม่แน่พอคุณมีวิชาเพิ่มใหม่ๆเดี๋ยวมันก็คลายจากความหลงเอง แต่คุณต้องเป็นนักศึกษาตลอดเวลา คุณจะพ้นความหลงแน่นอนครับ นะครับหนูสังเกตว่าเวลา มีความสุขอิ่มบุญสักพักจะมีอะไรมากวนใจให้เราทุกข์ มาทดสอบตลอดเวลาและก็ผ่านพ้นไปได้โดยสติและนั่งสมาธิให้ใจสงบ มีอะไรแนะนำรบกวน ชี้แนะด้วยครับฝึกอีบทย่อยเลย ทางโลกทางธรรมคุณก็ใช้พลังตอนนี้เพราะคุณสิ่งที่ สภาวะทุกอย่างคุณสู้ได้หมดยกเว้นคน คุณจะมาติดแค่ตรงนี้แหละดังนั้นคุณต้องวางใจเรื่องคน อยู่กับธรรมชาติให้อยู่มากกว่าคนคนให้เจอเฉพาะแค่งาน คุณไม่มีครอบครัวคือยิ่งดีเลย คุณไม่มีอะไรต้องแก้ให้มันมีอะไรต้องติดตามตื่นขึ้นมาก็เห็นหน้าตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงขึ้นขึ้นมาก็ได้กลิ่น ทวารหกรับรู้หมดเนี่ย คุณรอดเรื่องนี้เลยนะครับถ้าไม่มีครอบครัวถึงบอกว่าผู้องค์บอกว่าออกจากกาม ผู้ไม่ครองเรือนเนี่ยรอดตัวนี้ก่อนเลยครับ เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่รอดตัวนี้ครับ รอดเรื่องทวารหกไม่ต้องปรุงแต่งเยอะ ผู้ออกจากกาม นะครับ ผู้ไม่ครองเรือนนะ คุณฝึกเลยนะครับถ้าคุณไม่มีครอบครัวนะครับ แต่ถ้ามีวิบากกรรมก็คือไปปิ๊งกับใครนะครับ คุณก็ เดี๋ยวแคล้วคลาดเองถ้าคุณบุญสูงกว่าเขา เขาจะไม่อยู่กับคุณหรอกครับเพราะคุณธรรมะธรรมโมจ๋า ไม่ได้สวยงามเซ็กซี่เนี่ยเท่านั้นแหละ เขาทิ้งคุณแน่ เพราะคนอื่นเซ็กซี่กว่า นะบอกตรงๆนะครับคุณก็บอกขอบคุณเลยอย่าไปน้อยใจเลยนะครับอย่าไปน้อยใจว่าทำไมทิ้งฉันฉันไม่ดียังไงไม่ต้องคุณโชคดีแล้วครับ นะครับถ้าสายปฏิบัตินะ นี่คือวิธีดับที่มันเป็นฟิสิกส์มันย้อนแย้งกันอยู่ในตัว แต่มันมีเป็นความจริง นะครับ หนูอายุ47ปีค่ะตั้งแต่เดือน